กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะคุณแม่เรียนเป็นอีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่น คุณแม่เรียนฝันเห็นผู้ชายร่างใหญ่ รูปร่างท้วมค่ะท่านผู้ชม ผู้เฒ่าอายุประมาณ60-70 ปี พายลอตเตอรี่ ผ่านคุณแม่เรียน ยื่นลอตเตอรี่ให้คุณแม่เรียนค่ะท่านผู้ชม ให้โชคให้ลาภเป็นเลขสามโตวเด็ดๆจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผมอุ้ยฝันดีที่บ่ครับแม่เรียน
ฝันดีอยู่
ครับผมเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ก็ว่าฝันดีอยู่จักมันสิจังได
ครับ
ฝันว่าย่างไปนำทางกดว่าไปบ้านนั่นแหละว่าสิไปยามลูก
ครับ
ฝันว่าสิไปยามลูกอยู่บ้านย่างไปจนเมื่อย
ครับ
ย่างเรื่อยๆเรื่อยๆไป
ครับ
ย่างไปจนเมื่อยนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นไปพ่อใหญ่นั่น เราถือลอตเตอรี่มา
ครับ
นำทาง เราสิไปขายลอตเตอรี่นั่นล่ะแล้วย่างเอาคือกัน
ครับ
ต่างคนต่างย่างสวนกัน
ย่างไปเจอกัน
ย่างไปนำทางดำนี่ล่ะ
ครับ
ว่าสิไปยามลูกมันบ่มีรถก็เลยคือฮอดลูกหลายก็เลยว่าสิไปยามลูก
ครับ
ไปนำทางบัดนี้ก็ไปพ้อตาบ่เรา ไปขายลอตเตอรี่แล้วผู้เฒ่าคนประมาณ70 ปีน่ะ
ครับผม
60 70นี่ล่ะ
ครับ
เราย่างมานำทางพายอันนี้ แล้วก็ย่างมาใกล้ก็บ่ได้ถามเราแล้วว่าบ่มีเงินซื้อก็บ่ถามบ่หยังแล้ว คิดว่าบ่มีเงินซื้อ
ครับ ครับ
ว่าบ่มีเลขซื้อแน่บ่ฝันแน่ก็เลยบ่อยากซื้อมันซื้อได้ก็บ่ถือว่า
ครับ
ความคิดในฝันนั่น
ครับ
ก็เลยย่างไปก็บ่ถามเราเราก็เลยย่างนำก้นบัดนี้
ครับ
งวกมาเห็นเราย่างนำก้นก็บ่ปากก็ว่าเราย่างไปนำทางคือกันก็บ่ปากเราก็เลยป้อนลอตเตอรี่ให้
ครับ ครับ
เราป้อนลอตเตอรี่ให้โอ้ยข้อยบ่มีเงินซื้อเจ้าดอกข้อยบ่เอาดอกก็ว่า
ครับ
เราก็เลยว่าเอาเอาเอาเราว่าก็เลยมา จับเอาน้ำมือเรามาส่องเบิ่งมาบายเบิ่งให้ เห็น ก็ว่าเห็นกัดอยู่ว่าเห็น164
164
164เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งอีกเทื่อสองก็คือจังเห็น264นี่แหละ
264หรือว่า 164
เออเป็น 164ที่แรกมันเบิ่งเอายกขึ้นมาเบิ่งอีกมันเป็น264
โอ้ครับครับครับ
ในใบลอตเตอรี่เนี่ย
ครับ
เห็นเลขสามตัวเห็นตัวท้าย
เห็นเลขท้ายสามตัวเนาะ
เห็นโต๊ะเออเห็นโต๊ะปลายเห็นโต๊ะท้ายมันบ่ได้เบิ่งตัวนั้นนะเบิ่งแต่โต๊ะปลายมันก็ว่า บ่ค่อยสนใจนะว่ามัน บ่ฝันบ่หยังบ่ซื้อได้ก็บ่ถือบ่สนใจนะ
ครับผม
ก็เลยเบิ่ง วันนี้พัดสะเดิดขึ้น เบิ่งข้าวเดียวสะเดิดขึ้นโอ้ยเลขนี่เลขว่าเลยเขียนไว้ ว่างแต่บ่ได้ผันนะว่าสิเป็นความจริง
อืม ครับผมโอ้ ผู้เฒ่า
ว่าแต่บ่ผัน
เพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้เนาะแม่เรียนเนาะครับผู้เฒ่านี่
สิแม่นอยู่กับบ่จักดอกก็ย่างไปก็บ่ได้คิดว่าสิได้ซื้อเลขซื้อหยังนำเล่าได้บ่มีเงินบ่ฝันแน่ซื้อได้ก็บ่ถูกเลยบ่อยากกำไรนะ
อืม ครับ
เราให้ก็เลยเอาไปแล้วให้ เอามาเบิ่งผัดเบิ่งที่แรกผัดเป็น164
เพิ่นให้
บัดนี้ผัดย่างไปอีกผัดเอาขึ้นมาเบิ่งอีกผัดเป็นคือจัง264เห็นแต่ตัวปลายมัน
ครับ ผู้เฒ่านี่อัน ผู้เฒ่านี่บ่แม่นผีนาบ่ล่ะแม่เรียน
บ่คนอ้วนๆตัวนี้
อืม
นุ่งเสื้อสีดำ
โอ้
นุ่งเสื้อสีดำไพ่อันนี้ลอตเตอรี่ย่างนำทางนั่นแหละย่างไปคนอ้วนได้อ้วนพันๆคนประมาณ60
ครับผม โอ้ครับครับ ครับผม
70ปีนี่แหละ
ครับผมอาลองเบิ่ง
ประมาณ70 70 70กว่านี่แหละ74 15นี่แหละอยู่ระหว่างนี่แหละคนน่ะ
ครับ
แต่ว่าร่องแข็งแรงนะ
ครับ แล้วก็เลขชุดเก่าล่ะแม่เรียนที่อั่นผีชุมนุมกันอยู่กลางทุ่งนานั่นมาหาบ่ครับ
เลขชุดเก่าเลขชุดเก่าน่ะเพิ่นเอาให้ตัวเตี้ยมันน่ะก็13แล้ว
13เนาะครับเนาะ
13ตัวท้ายมันน่ะก็35
13กับ35
แม่น ก็ว่า13 14ก็ว่าเนาะ
ซื้อขึ้นเนาะคุณแม่
เออซื้อขึ้นซื้อลงก็ว่างวดนั่นนะวางฝันสุก่อน
ครับโอ้ ครับครับครับอืม
แต่เจ้านี่ ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นพายลอตเตอรี่ว่าสิบ่เอาเพิ่นเลยเตให้ก็เลยเอานะ
โอ้ครับครับ
ก็เลยลองซื้อเบิ่งว่าหามันออก
โอ้ครับ
บ่ออกก็จักสิว่าจังไดเนาะโอ้แต่หามันออกก็ซื้อเบิ่ง
ครับ แม่น บ่เป็นหยังครับ
หาเป็นจังบุญได้หาออกได้หามันออกเนาะ
แม่นครับคุณแม่แม่นครับ
เออ
ถ้ามีโชคใหญ่กับแม่เรียนก็แม่นเนาะแม่เรียนเป็นผู้ที่ฝันแม่น
แม่นนี่ก็สิไปหาลอตเตอรี่ไว้เบิ่งคือกันจักใบเบิ่ง
ครับ โอ้ครับขอให้ได้รางวัลใหญ่เด้อครับคุณแม่เนาะ
เออสาธุสาธุ
ครับสาธุสาธุครับมีหยังอีกบ่ครับแม่เรียน
ค่ะ บ่ก็มีแค่นี้ล่ะ
อืมครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
สวัสดีจ้า
นี่เนาะคะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เรียนค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผู้ชายร่างท้วมถือลอตเตอรี่มา ยื่นให้คุณแม่เรียน164 164แนมเบิงอีกรอบเห็นเป็น264 264ค่ะท่านผู้ชม และรอบแรกคุณแม่เรียนฝัน13 1435 13 1435รอบที่สองที่ทองมีสามดาวมาติดตามคุณแม่เรียนกับฝันได้เลข164 264ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่เรียน ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งผ่าไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ